เทพ2.com เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม ROX นะครับ ก็วันนี้จะพามาดูตัวดัน Owl Duke หรือว่าดันเลเวล 98 ที่มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมาก ว่าแบบคุณเจไม่ลงคลิปโซโล่ดันนี้หรอปกติเห็นลงทุกดันเลย ก็ถ้าว่าตามตรงดันนี้เจโซโล่ไม่ไหวครับ คือจริงๆมันบังคับว่าโซโล่ไม่ได้เลย มันจะมีช็อตที่แบบว่าตัวบอสเนี่ยมันมีแจกไพ่เราอยู่ครับ แล้วถ้าเกิดสมมติเราอยู่ไม่ครบ 3 คนขึ้นไปนะครับ มันก็คือจะบังคับตายเลยครับ อันนี้คือบังคับตายแบบตายจริงเลยนะครับ ไม่ได้แบบแดคูล่าก็คือเจลองแล้วครับใช้แบบพวกเมอร์ฟี่โอซิลิสเดย์หรือว่าทิกเดย์เงี้ยครับไม่ได้ ก็เดี๋ยววันนี้ไปคลิปไกด์แบบลงกับตี้แทนแล้วกันนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อ่ะก็เดี๋ยวดูเป็นจากที่เจมีอัดไว้แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ Machine Factory ดัน Owl Duke นะครับเลเวล98 แบบยาก อันนี้ก็คือเป็นเริ่มตั้งแต่เข้าดันมานะครับ ตอนแรกจะไม่ค่อยมีอะไรครับ จะเป็นตีมอนปกติ อันนี้นะมันกอเร็วไปปะก็คือจะเป็นนี่นะครับ เดินมาใช่ไหมตอนแรกสุดเราสังเกตขวาบนในแผนที่มันจะเป็นโถงครับ เราจะอยู่แค่ตรงที่เจวงเมาส์ไว้เนี่ย ก็คือเดี๋ยวมันจะมีมอนเกิดมา 3 จุดนะครับ ซ้าย กลางแล้วก็ขวา ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือตีมอนตาปกติเลยครับ ถ้าเกิดสมมติเรามาแบบเต็มตี้นะครับ5คนเงี้ย ก็อาจจะแบบเป็น 2 1 2 ก็ได้ก็คือยืนประจำตำแหน่งเลยจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมาแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าอย่างของตี้เจก็ไม่ได้นัดกันไว้ครับ ก็คือใครอยากยืนตรงไหนก็ยืนเลยครับตามสะดวก นี่นะ อย่างนี้ของเจก็จะวิ่งไปขวานะครับ มันก็จะแบบเดี๋ยวก็จะมีมอนเกิดตรงนี้ที่เจยืนรออยู่ แล้วก็เนี่ยจะมีคนที่แบบว่าไปยืนตรงกลางไปยืนฝั่งซ้ายเงี้ยแบ่งๆกันตี ก็จะเป็นประมาณนี้ อ๋อแล้วก็มันจะมีนี่ครับไอ้ตรงกลางมันจะลำบากนิดนึงคือมันจะมีคล้ายๆกับดักหล่นลงมาก็ต้องคอยหลบอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าหลบไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็คือจะโดน damage เราก็ตายแล้วก็กดคืนชีพครับแค่นั้น คืนชีพแล้วก็เดินมาใหม่ก็ผ่านด่านได้อยู่ดี นี่นะ มันจะมีแบบแดงๆเนี่ยเห็นปะแป๊บนึงเนี่ยเป็นคล้ายๆกับไอ้ตัวไฟลงตรงพื้นอะไรเงี้ยโดนก็เป็น damage แต่ก็อย่างที่บอกว่าตายก็ไม่เป็นไรโดน damage ตายก็กดเกิดก็แค่นั้นเอง แล้วก็ตีมอนไปเรื่อยๆนี่นะครับ เนี่ยถ้าเกิดสังเกตไกลๆจะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีมอนเกิดอยู่ใช่ไหมครับ เกิดสลับฝั่งกันซ้ายบ้างกลางบ้างขวาบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็มีไอ้พวกเส้นๆเป็น damage มา อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับยืนรอตีมอนปกติ แล้วเดี๋ยวประตูมันจะเปิดนะครับ เนี่ยอันนี้อย่างตะเกียบคือตรงกลางเกิดอยู่ใช่ไหม แล้วก็เนี่ยฝั่งเจเกิดแล้วเป็นมอนเกิดมา เนี่ยคือถ้าเกิดสมมติไอ้ตัว skill พวกนี้สังเกตว่ามันจะอยู่ถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเกิดสมมติเราเข้ามาในสุดเนี้ยมันจะไม่โดนพวก skill เส้นๆด้วยนะ ก็อาจจะลำบากคนที่อยู่ตรงกลางต้องหลบหน่อยหรือต้องกดเกิดบ่อยหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดคนอยู่ขอบซ้ายขวาก็ปลอดภัยจาก skill พวกนี้เนี่ยเส้นมันถี่เหมือนกันนะ เป็นตารางเลยใช่ไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็นี่ประตูเปิดแล้วนะ ประตูเปิดเสร็จแล้วเข้าไปมันจะเป็นฉากหุ่นยนต์ต่อยกันครับ ซึ่งตอนไอ้ตรงเนี้ยตอนแรกๆจะงงว่าแบบ ทำยังไง ก็คือมันจะเป็นนี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็คือมันเปิดขึ้นไหม แต่นี่เจกดข้ามอ่ะเนี่ยเป็นคล้ายๆหุ่นยนต์2ตัวต่อยกัน เราก็ต้องแบบไปช่วยให้หุ่นยนต์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ มันจะได้แบบว่าเปิดประตูเร็วเราไปต่อได้เร็วบอสไม่เกิด คือเข้ามาอย่างเงี้ยของเจที่เลือกฝั่งขวาเพราะว่าเข้ามามันจะมีไอตัวหุ่นตรงนี้เราเห็นปะครับที่เป็น barrier สีฟ้าใช่ไหม barrier สีฟ้าคือสายกายภาพตีเข้า barrier สีแดงคือสายเวทตีเข้าเงี้ยก็คือเราเป็นอย่างของเจเป็นกายภาพถูกไหมก็ต้องมาตีสีฟ้านะครับ แล้วพอตีเราจะสังเกตว่าเลือดมันจะเนี่ยเลือดมันจะลดถึงประมาณนึงใช่ปะแล้วจะไม่ลดต่ออันนี้คือเหมือนแบบคล้ายๆกับสลับสองฝั่งอ่ะช่วยกันตีคือสมมติมาถึงไอตัวฝั่งกายภาพตีไปถึง cap ของมันละฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ยจะมีตัวใบขวานที่เป็นตัววิใช่ไหมครับตีให้อันเนี้ยมาจนถึง cap อันนี้เหมือนกันแล้วเราก็จะตีต่อได้ก็คือจะตีสลับกันไปอย่างนี้จนมันหมดหลอดใช่ไหมแล้วก็จะไปด่านถัดไปได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยตอนแรกๆมีปัญหามากที่ตอนสมัยมา 98 แรกๆอะตอนนั้นคือในกิลไม่มีแบบสายเวทถึงเวล 98 เลยก็คือลงไปสายกายภาพหมดก็สามารถผ่านด่านนี้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะนานอะคือถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้ตีสลับฝั่งใช่ไหมพอตีเสร็จถึงนี่ทำอะไรต่อไม่ได้ก็คือต้องรอเวลาอย่างเดียวรอนานเหมือนกันมั้ง2 3 4 นาทีเลยอะรอจนแบบว่ามันคือเราตีไม่ตายแต่ว่ามันยอมให้เราผ่านไปเองเงี้ยแต่ว่ามันจะยากขึ้นด้วยนะคือสมมุติเรารอให้มันหมดเวลาใช่ปะตีไม่ได้เองมันจะมีคล้ายๆกับ mini boss เกิดเงี้ย mini boss มันก็จะแบบว่าเลือดเยอะนิดนึงต้องตีสักพักนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ผ่านได้แต่ว่าก็เสียเวลานานขึ้นถ้ามีสายเวทช่วยกันตีสองฝั่งก็จะดีกว่าครับ แล้วก็นี้ต่อนะอันนี้คือไม่มีอะไรตีไอ้นี่ แต่ว่าสังเกตว่าเจจะเดินจากไอ้ตรงที่มันเป็นที่ให้ตีตะกี้มาขวาบนนิดนึงเพราะเดี๋ยวมันจะมีมอนเกิดตรงนี้ เพราะว่าไอ้ตรงที่มันเป็นตีนั้นเห็นมีเพื่อนยืนอยู่หลายคนแล้วไงเราก็ไปตีอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมาตีตรงเนี้ยมายืนรอตรงนี้เดี๋ยวมีมอนเกิดมา แล้วก็นี่ขุนก็ไม่มีอะไรก็คือทำอย่างที่บอกค่อยๆรอเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี แบบตอนแป๊บนึงนะเจกอคลิปไม่ค่อยดีใช่ไหมบางทีมันกระตุกเนี่ยมันจะมีแบบว่า cutscene ที่ดูนิดนึงว่าแบบต่อยกันไปถึงไหนแล้วฝ่ายไหนกำลังได้เปรียบอะไรเงี้ย อันนี้เจก็ยืนรอไม่มีอะไร อ๋อจริงๆเจแบบกด play ไปด้วยแล้วค่อยๆคลิกข้ามอย่างนี้นะมันภาพมันน่าจะ smooth กว่าป่ะมันจะไม่กระตุกใช่ไหม เนี่ยอย่างนี้ก็คือมี alarm เกิดก็ค่อยๆตีไปไม่มีอะไรมอนกวนเฉยๆเดี๋ยวนะแล้วนี่พอจบมันก็จะเป็นฉายอย่างนี้ครับ KO ฝั่งสีฟ้าชนะคือฝั่งสีไหนชนะก็ช่างมันอะไรเงี้ยแต่มันจะดีตรงประตูเปิดใช่ไหมถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดสมมติไม่มีสายเวทหรือว่าไม่มีสายกายมาเงี้ยแล้วตีได้ไม่ครบมันจะมีมอนเกิดตรงนี้แล้วมอนก็ถึกอยู่อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ผ่านละอันนี้เดินทะลุได้นะครับเดินผ่านมี damage แต่ว่า damage ไม่แรงมากพอจะเดินทะลุได้อ๋อแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้มีกล่องเกิดด้วยกล่องอันนี้จะสุ่มเกิดนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะ ไอกล่องนี้ก็คือตีแล้วจะได้เงินเซนีนะครับรู้สึกจะได้88888มั้ง 80,000 กว่าเซนี อันนี้ไม่มีอะไรก็คือเดินมาเสร็จแล้วก็ตีไอ้นี่นะครับตีไอ้นี่ให้ตายประตูจะเปิด อันนี้ไม่มีอะไรตีประตูเปิดปุ๊บ ตรงนี้ก็ตีมอนปกติต่อมีมอนเกิดซ้ายขวาอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรก็ตีมอนปกติเหมือนกันแล้วก็แค่นี้ก็ถึงห้องบอสแล้วครับ เนี่ย โอเคเดี๋ยวนะ เนี่ยแล้วก็จะเป็นห้องบอสห้องบอสอันนี้มี bug นิดนึงนะมีคนเคยลองถ้าเกิดสมมติ ถึงทางเข้า warp แล้วเรากดสไลด์เข้าไปแบบ skill พวก skill dash ของ Knight ของ Ranger หรืออะไรก็ได้ไงที่เป็นพวก skill dash อะแล้วเข้าไป warp ไปมันจะ bug นะคือแบบว่าเราจะไม่ไปโผล่ที่ห้องบอสหายไปเลยอะก็เดินเข้าปกติแล้วกันนะครับอย่าไป dash เข้าเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็ถึงบอสนกฮูกนะครับ บอสนกฮูกก็จริงๆมันจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงอะ เดี๋ยวนะ ก็คือกดตี skill แรกสุดมันจะเป็นแจกไพ่ครับเราจะเห็นนี่ปะแบบเป็นไพ่อยู่บนหัวเนี่ยแต่ละคนจะมี Jack Queen King ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีคล้ายๆกับเส้นโจมตีที่ค่อนข้างแรงนะเจไม่แน่ใจว่าบังคับตายหรือเปล่าแต่ว่าตัวเจถ้าโดนเสียบทีเดียวตายเลย ก็พยายามตอนที่เส้นมันขึ้นก็ไม่ต้องตีก็ได้มันตอนนั้น damage ก็ไม่เข้าอยู่แล้วก็คือเดินหลบเอานะครับ เนี่ยแล้วมันจะไล่จาก Jack Queen King นะครับไล่ไป มีอันนี้ถือเป็นตรงที่บอกว่าต้องบังคับมี3คนไม่งั้นไม่ผ่านนะเพราะว่าถ้าตรงที่มันแจกไพ่ถ้าเกิดสมมติ เรามีไม่ครบ3คนใช่ป่ะครับมันจะขึ้นว่าแบบคนไม่พอหรือสักอย่างแล้วก็คือบังคับแพ้ไปเลยแล้วแบบใช้การตายอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็คือดันนี้อย่างน้อยๆสุดก็คือต้อง3คนถึงจะผ่านได้นะเวลามันแจกไพ่เนี่ยจะเป็นเส้นๆโจมตีอย่างเงี้ย เนี่ยจะเป็นโอ้แป๊บนึงนะภาพแบบไอ้นี่มากเลยใช่ป่ะกระตุกมาก เป็นเส้นอย่างเงี้ยก็คืออันนี้คือ phase แรก เสร็จแล้ว phase ที่2มันจะเป็นสายฟ้าลงมาที่ตัวเราครับซึ่งค่อนข้างแรงเหมือนกันถ้าเกิดสมมติ แบบว่าเลือดไม่พอเกราะไม่พอนี่ก็คืออาจจะตายได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดรอดไปช็อตแรกมันจะมีร่มเราเห็นร่มที่หล่นลงมาจากฟ้าไหม ไอเนี่ย เดี๋ยวนะ ที่มันเป็นร่มหล่นมาจากฟ้าก็คือ ถ้าโดนอันแรกไม่ตายเสร็จแล้วเราไปยืนใต้ร่มนะครับใต้ร่มมันจะทำให้เราไม่ตายจากสายฟ้าที่มันลงมารอบถัดไปเนี่ยยืนบนร่มเพื่อนก็ได้นะก็คือแบบเห็นเพื่อนมีร่มแล้วก็ไปยืน เสร็จแล้วตะแกรงอันนี้เราจะสังเกตว่ามันจะมี3ซีกใช่ไหมครับแล้วมันจะระเบิด2ซีกระเบิดอันนี้เข้าใจว่าบังคับตายเลยนะแรงมากบังคับตายแต่ว่าใช้พวกแบบ ไอ้พวกเซตเมอร์ฟี่เซตโอซิริสเดย์อะไรงี้ช่วยได้ ซึ่งวิธีการดูมันจะระเบิดตะแกรงไหนแป๊บหนึ่งนะรอบนี้มันเหมือนจะไม่เห็นมั้ง ใช่ไหม รอบนี้ไม่เห็น คือมันจะคล้ายๆกับว่าตะเกียบเนี่ยเจหมุนจอคือมันจะแบบว่ามันมายืนตรงนี้ใช่ป่ะแล้วมันจะมีปลานกพิราบออกไปอ่ะแล้วมันจะปานกพิราบไป2ตัวซึ่งถ้าเกิดเลนไหนที่นกพิราบไม่ได้ไปครับเลนนั้นจะไม่มีไฟนึกออกว่าสมมติมันปานกพิราบมาซ้ายกับกลางเงี้ยเท่ากับว่าเราต้องวิ่งไปขวาแล้วขวามันจะไม่ระเบิดแสงอ่ะเฮ้ยแป๊บนึงนะ แต่ว่ารอบนี้เหมือนไม่เห็นมั้งพอดีมุมกล้องเจมันบังพอดี อ๋อแล้วก็ จริงๆตะกี้โดนระเบิดนกด้วยระเบิดนกอันนี้แรงมากเลยนะไอ้ที่เราเห็นเป็นลูกกลมๆเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับระเบิดเสร็จระเบิดใส่ตัวเราเสร็จแล้วมันจะเด้งไปโดนคนอื่นต่ออะไรเงี้ยไอ้ skill นี้ค่อนข้างแรงนะต้องแบบระวังดีๆบางทีถ้าเกิดสมมติบอกว่ายืนกันไม่ไหวต้องแบบว่าไอ้คนที่ติดระเบิดนกอันนี้แบบเดินไปไกลๆเลยให้แบบว่าตายคนเดียวแล้วไม่ไปเด้งใส่เพื่อนต่ออะไรเงี้ยครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพอมันลงมาตรงกลางเนี้ยก็คือมันจะตายตอนตรงกลางเนี่ยแหละ คือมันจะเหมือนแบบคล้ายๆกับมันจะชอบไปติด cap 40ใช่ไหมแต่ว่าก็ต้องตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหลุด cap แล้วหลุด cap เสร็จแล้วก็ตายตรงกลางเลย มันจะแบบว่าชอบหลุด cap ตอนมันกระโดดนะส่วนใหญ่แต่ว่าบางทีก็เป็นจังหวะอื่นก็มี เนี่ยไอ้นี่ก็เป็นตะแกรงเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะเป็นปลานกใส่ตัวพวกนี้ซึ่งมันจะวนซ้ายขวาอะไรเงี้ย อย่างนี้ก็คือยิงไปเรื่อยๆลุ้นให้มันหลุด cap 40ถ้าหลุดปุ๊บตายเลยหลุดปุ๊บไม่ตายแล้วแต่ damage เราแต่ว่าก็คือยิงได้ละ เนี่ย เนี่ยอันนี้ก็คือโดดอยู่นั่นแหละไม่ยอมหลุด cap อันนี้หลุดแล้วหลุดแล้วเลือดก็ลดมาแล้วครับ แล้วก็สังเกตว่ามันมีพื้นฟ้าใช่ไหมพื้นฟ้าก็คือเหมือนกันถ้าเกิดมันไปยืนตรงกลางมันจะปานกพิราบออกไปมันจะเป็นแบบว่า4ทิศแทนใช่ไหมก็คือจะปาไป3ทิศทิศที่มันไม่มีนกพิราบก็คือ เอ๊ะเดี๋ยวนะใช่ปะ จริงๆบางทีมันก็ไม่ระเบิดหมดอะแต่ว่าก็คือเหมือนเดิมว่าอันที่มันไม่มีนกพิราบจะรอดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอบนี้ดูอาจจะไม่ค่อยชัดใช่ไหมเดี๋ยวเจเหมือนเจจะอัดไว้2รอบมั้ง คืออยากให้เห็นช็อตปานกเพราะตอนแรกเจงงว่าดูยังไงว่าแบบพื้นตะแกรงเหยียบทีเดียวโดนทีเดียวตายแล้วจะดูยังไงมันจะไม่ระเบิดอันไหนก็คือดูจากปานกพิราบเนี่ยครับ อันนี้รอบ2นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าช็อตนกพิราบมันมีให้เห็นไหมอันนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหมตีแล้วก็รับล่มล่มไม่ได้โดนทุกคนนะครับ ก็คือแบบว่าเนี่ยเห็นปะได้เป็นบางคนแล้วก็มาเหยียบล่มเพื่อน อ๋อดูก่อนมีช็อตปานกไหม น่าจะมีนะ คือช็อตปานกอ๋อนี่ไงอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะปานกขอดูแป๊บนึง มองไม่เห็นนี่ไงมันจะเป็นนกพิราบเห็นปะอย่างตะกี้คือตรงกลางอ่ะ เดี๋ยวก็ให้ โอ้มองยากใช่เป็นเลย เนี่ยคือมันจะมีโห แต่เห็นอยู่แต่ว่าสายฟ้ามันบังเนี่ยคือมีนกพิราบอันนี้เห็นปะตัวหนึ่งไปทางขวา แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแวบๆไปทางซ้ายเนี่ยขวาเนี่ยซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งเท่ากับรอบเนี้ยตะแกรงมันจะไม่ระเบิดตรงกลางครับก็อยู่ตรงยืนอยู่ตรงกลางต่อ เนี่ยนะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวตะแกรงจะไม่ระเบิดตรงกลาง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็นั่นแหละยิงเสร็จ40มันจะมาอยู่ตรงกลางตรงกลางก็คือลุม damage ไปเลยเดี๋ยวพอหลุด cap ก็ตายเองอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดไม่หลุด cap ก็อาจจะต้องระวังที่มันปานกไปแล้วมันระเบิดกรงข้างๆด้วยนะ เนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยมีเป็นตะแกรงอีกทีนึงเหมือนกันเนี่ย แต่อันนี้มันจะไม่ได้ระเบิดแบบไม่ได้ระเบิด3ตลอดนะมันจะมีแบบบางทีรอดหลายตะแกรงไง แล้วก็นี่ก็คือจบก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัวดัน Owl Duke ดัน 98 นะครับก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.